การตกปลาทะเลในประเทศไทยเป็นมากกว่าแค่งานอดิเรก แต่มันคือวิถีชีวิต เป็นสิ่งที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมไทย มาหลายชั่วอายุคนไทย ผูกพันกับท้องทะเลหาอาหารและเลี้ยงชีพจากท้องทะเล การตกปลาจึงไม่ใช่งานสำหรับใครหลายคน แต่คือความภาคภูมิใจเป็นโอกาสที่ได้ทดสอบทักษะของตัวเอง กับความยิ่งใหญ่ของท้องทะเล ความตื่นเต้นของการตกปลา ความคาดหวังสิ่งเหล่านี้ เป็นความรู้สึกสากลที่รวมชาวประมงทั่วประเทศไทยเข้าไว้ด้วยกัน น่านน้ำรอบประเทศไทย อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสิ่งมีชีวิตความอุดมสมบูรณ์นี้ เป็นสิ่งที่ทำให้การตกปลาในประเทศไทยคุ้มค่าตั้งแต่ปลาสวยงามขนาดเล็กตามแนวปะการัง ไปจนถึงปลานักล่าขนาดใหญ่ มีทุกอย่างสำหรับทุกคน การออกตกปลาแต่ละครั้ง เป็นการผจญภัยที่หล่ออาให้คุณมาสัมผัสด้วยสภาพอากาศที่อบอุ่นแบบร้อนชื้นทำให้สามารถตกปลาได้ตลอดทั้งปี ไม่ว่าคุณจะเป็นนักตกปลาที่ช่ำชอง หรือมือใหม่ที่อยากรู้อยากเห็นประเทศไทย ยินดีต้อนรับเตรียมตัวเหวี่ยงเบ็ด และสัมผัสกับมนต์เสน่ห์แห่งการตกปลาแบบไทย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  เรือที่คุณเลือกขึ้นอยู่กับเป้าหมายในการตกปลาของคุณ เรือหางยาวขนาดเล็ก เหมาะสำหรับการตกปลาใกล้ฝั่ง เรือแบบดั้งเดิมเหล่านี้มีความคล่องแคล่วสูง ชาวประมงท้องถิ่นใช้เรือเหล่านี้เพื่อไปตามน้ำตื้นแล้วถึงแหล่งตกปลาที่ซ่อนอยู่เรถึงเทงแค่แฮมชวนเขา เรือขนาดใหญ่ที่ทันสมัยกว่า รองรับการออกตกปลาในทะเล เรือเหล่านี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง และเทคโนโลยีการค้นหาปลาขั้นสูง สามารถรับมือกับทะเลที่ปั่นป่วนได้ และช่วยให้นักตกปลาสามารถจับปลาเกมขนาดใหญ่ได้ เช่น ปลามาร์ลิน ปลาเซลฟิช และปลาทูน่า สำหรับผู้ที่แสวงหาประสบการณ์ที่หรูหรากว่า มีทริปตกปลาแบบเช่าเหมาลำให้บริการ มาพร้อมกับลูกเรือที่มีประสบการณ์ พวกเขารู้จักแหล่งตกปลาที่ดีที่สุด เบรเซและสามารถจัดเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นทั้งหมดให้ได้ เพื่อให้มั่นใจว่าการออกนอกบ้านจะเป็นไปอย่างสะดวกสบายและประสบความสำเร็จ เรือแต่ละประเภท มอบมุมมองที่ไม่เหมือนใครเกี่ยวกับการตกปลาในประเทศไทย ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน Zung Encounter คุณจะต้องล้อมรอบไปด้วยความงามอันน่าทึ่งของชายฝั่งทะเลของประเทศไทย น่านน้ำนอกชายฝั่งของประเทศไทย อุดมไปด้วยพันธุ์ปลาหลากหลายชนิดความหลากหลายนี้ดึงดูดนักตกปลาจากทั่วโลก ปลาตามแนวปะการัง เช่นปลากระรัง ปลาสแนปเปอร์ และปลาบาคอนบาราราคูดัส มีอยู่มากมายบายปามาไทย ไม่สิงกาพวกมันมอบความท้าทายที่น่าตื่นเต้นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการตกปลาแบบ light tackle ออกไปไกลกว่านั้น ปลายักษ์ใหญ่จะว่ายอยู่ลึกกว่าเนสกลังมุทัทิวเบย์ ปลาสซิงไวดินดวงฟาร์มทัศสัมฟิกยองเช่นปลามังรีกอชปลาฮงฟิชดอมเพลย์ฮูตโลดมุชคริกสิงสิงคาและปลาปลาทูน่าผู้ทรงพลังฟริงเทสปลาเหล่านี้เป็นบททดสอบที่แท้จริงของทักษะและทัศนันความอดทน พวกมันเป็นต้องการอย่างมากจากนักตกปลาอาควรตะแบกควันนอที่ฟลังบิไลจะลังแบ้ไลฟ์ตะวัง สำหรับผู้ที่แสวงหาภัยแปลกใหม่กว่านั้น ยังมีโอกาสได้พบกับสายพันธุ์ที่แปลกตา เช่นปลา Giant Trevally ปลาโคเบีย และแม้แต่ปลาฉลาม ปลาแต่ละตัวที่จับได้ต่างบอกเล่าเรื่องราว การเผชิญหน้าแต่ละครั้งคือเครื่องเตือนใจถึงความหลากหลายทางชีวภาพอันน่าทึ่งของมหาสมุทร ความหลากหลายของชนิดพันธุ์ปลาในประเทศไทยครั้งนี้ไทยประเทศกอดสิบบฮริชปามาเทรับรองประสบการณ์การตกปลาที่ยากจะลืมเลือน ไม่ว่าคุณจะต้องการปลาที่เป็นรางวัล หรือเพียงแค่ความสนุกสนานในน้ำคุณจะไม่ผิดหวัง จะไม่ผิดหวัง การตกปลาทะเลในประเทศไทยเป็นประสบการณ์ที่จะอยู่กับคุณ มันคือการผสมผสานระหว่างการผจญภัย มุงไฟ ความเงียบสงบ และความตื่นเต้นของสิ่งที่ไม่รู้จัก ลองนึกภาพตัวเองอยู่บนเรือ แสงแดดอุ่นส่องกระทบใบหน้า และความคาดหวังของแรงดึงที่สายเบ็ดของคุณ ความงามของผืนน้ำของประเทศไทยนั้นไม่อาจปฏิเสธได้ น้ำทะเลฟ้าฟาร์มเทส น้ำทะเลสีฟ้าครามใส ดุจคริสตัล รายล้อมไปด้วยเกาะต่างๆที่เขียวชม สร้างฉากหลังที่น่าทึ่งสำหรับการผจญภัยตกปลาของคุณ ความท้าทายในการเอาชนะคู่ต่อสู้ในน้ำ ความพึงพอใจจากการจับปลาที่ประสบความสำเร็จ และมิตรภาพของเพื่อนตกปลา ทำให้ที่นี่พิเศษอย่างแท้งแข่งชันเอเศษอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณกำลังมองหาการเดินทางที่ท้าทาย หรือวิวันที่ผ่อนคลายบนน้ำ ประเทศไทยมีทุกสิ่งสำหรับนักปลาทุกคน Three time test cream of tea and เตรียมอุปกรณ์ของคุณให้พร้อม ออกเรือ ออกเรือ และค้นพบมนต์เสน่ห์ของการตกปลาทะเลในดินแดนสวรรค์ของนักตกปลาแห่งนี้